สวัสดีครับ ช่อง leeming Show นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกนะครับ ตอนนี้บรรจบพบผ่านรอบชิงเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีการพลิกล็อกทั้งสองคู่เลยนะครับ ว่ากันอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็คุณมาร์คเจวิลเลียมเพิ่งผ่านจัสทรัมป์เต็งหนึ่งไปได้นะครับ อย่างสนุกแล้วก็พลิกล็อกเล็กๆนะฮะ สิบเจ็ดต่อสิบสี่ ในการแข่งขันรอบชิงที่ Crucible Theatre ของเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษจะเริ่มค่ำคืนนี้มีดวงดาวนะครับนะก็แข่ง สี่ section ด้วยกันครับ section แรก แปด เฟรมนะครับนะเวลาทุ่มหนึ่งแล้วก็ตีหนึ่งนะฮะพอ section ที่ สาม ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งแล้วก็ section สุดท้ายตีหนึ่งนะครับ ติดตามดูยาวๆนะฮะอาจจะเห็นแบบถึงฎีกา แต่ถ้ามีผลขาดลอยก็อาจจะเล่นได้ดูแค่ สาม section เท่านั้นเองนะครับสำหรับมาร์คเจวิลเลียมนะครับก็ต้องเรียนว่านะฮะถือว่าเป็นนักสนุกเกอร์ที่มีชีวประวัติน่าสนใจ เพราะครั้งนี้เนี่ยเขาทำลายสถิติเอเชียนเกมอย่างสิ้นเชิงอ่ะไม่ใช่เอเชียนเกมสิสถิติของวงการสนุกเกอร์โลกนะฮะด้วยการเป็นนักสนุกเกอร์ที่เข้าชิงอายุมากที่สุด แต่ถ้าทำเป็นแชมป์ได้นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะแล้วก็เขาเคยเป็นแชมป์มาถึง สาม ครั้งนะฮะแหมขณะที่นะครับจ้าวซินถงนะฮะก็มาในสภาพร่างกายที่สดอายุก็ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ ไม่ใช่น้อย เพราะฉะนั้นประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงแต่โดนลงโทษไป สอง ปี กลับมาเนี่ยเป็นเต็งห้านะครับ แม่สื่อเกจิอาจารย์ก็ยังตาถึง แล้วก็ดิงจิงฮุย ขออภัยครับเจ้านี่ก็เคยมีนักสนุกเกอร์จีนติงจิงฮุยครับ เข้ารอบชิงเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว แล้วก็พ่ายให้กับมาร์คเซลบี้ที่ว่ากันว่าติงจิงฮุยมีสภาพตื่นเต้นอย่างยิ่งครับ แม่ตามหลังถึงศูนย์ต่อหกนะแล้วไล่มาไม่ทันนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้ดูจ้าวซินถงจะแบกรับความกดดันบรรยากาศรอบชิงและความหวังของชาวจีนทั้งประเทศนะครับ ที่ว่ากันว่านาดาบอกมีกันร้อยสองสามร้อยล้านคนครับที่เฝ้ารอคืนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของนาดาให้ทัศนะถึงที่มาของการพ่ายแพ้ของจัสทรัมป์และก็การเข้ามาชิงชนะเลิศเจอกัน มีรายละเอียดยังไงและก็ใครจะไปถึงดวงจันทร์และดวงดาวนะครับสี่เฟรมสี่ section นะฮะมันหยดแน่เดี๋ยวฟังนาดากันแล้วก็หลีหมิงขอบคุณนะฮะกดไลค์กดแชร์ติดตามช่อง leeming Show คืนนี้ อย่าลืมอย่าลืมเวลาแทงต้องกระตุกนิ้วกระตุกนิ้ว เด้สวัสดีครับพี่ปูนปูนชัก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  สวัสดีครับพี่ดาครับ
ว่าไง
โอ้เกิดอะไรขึ้นกับจัดทรัมป์อ่ะพี่
<laughs> พลิกสองคู่เลย
อืม
เออ แต่ที่จัดจะไปชิงกับไอ้รอนนี่แม่งกลายเป็น มวยรองต่อมวยรองมาชิงกัน
ครับ
และไอ้นี่แม่งต้องต้องมีโอกาสเป็นแชมป์โลกด้วยไอ้เจ้าซินถงอ่ะ
รอพี่
เออ เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าไอ้มาร์กเนี่ยมันคล้ายๆว่า
เอ้า
มันเคยเป็นมาสามสมัยแล้ว ไอ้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 คล้ายๆก็อยากเป็น ต่อเนื่อง
ครับ
แต่ว่ามันมัน มันไม่มีความที่จะทะเยอทะยานมากกว่านี้แล้วมันเคยเป็นมาแล้วอ่ะ
อ๋อ
ในขณะที่ไอ้ซินถงเนี่ยโอ้โหแม่งต้อง เต็มร้อยต้องทุกอย่างต้องอะไรให้พร้อมเลย
ครับ
เพื่อที่ มันจะสร้างประวัติศาสตร์ให้คนจีน สร้างประวัติศาสตร์ให้ชาวโลกรู้ว่า
เออ
มันเนี่ยเป็นคนเอเชียคนแรกที่ได้แชมป์โลกอาชีพ
ครับ
โลกยังไม่เคยปรากฏไง แล้วเรื่องเชื่อเหลือเกิน
เออ
พูดไปได้เลยว่าช่วงไอ้เจ้าซินถงแข่ง ตอนสองทุ่มคืนเนี่ยคนดูที่จีนเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองสามร้อยล้าน ที่จะจ้องดูมันอยู่เนี่ย เพราะจีนแม่งพันกว่าล้านมันดูแค่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็
อืม
เหลือเฟือแล้ว แล้วมันถ่ายทอดหลายช่องเลยนะที่จีนตอนเนี้ย
อืม ครับครับ
ถ่ายทอดหลายช่องเลย เนี่ยมันจะสร้าง แรงใจให้ ให้กีฬาของจีนเนี่ยมันมันฮึกเหิมมัน ขนาดสนุกเกอร์เนี่ยแม่งไม่ใช่กีฬาของมันเลยมันเพิ่งจะมาหัดเล่นเมื่อสิบกว่าปีก่อน
อืม
ลงแข่งขัน สมัครเล่นเนี่ยอยู่สายไหนไอ้ห่า ในสายนั้นแม่งยิ้มแต้เลยเพราะว่ามีตัวแถมไง
โดยเฉพาะนักกีฬาไทยเวลาเจอจีนนี่แต่ก่อนลูกปากเลยใช่ไหมพี่
ไอ้จีน โอ้โห ใช่ใช่
อืม
มันเป็นตัวแถมของของในกลุ่มเลยล่ะไอ้จีนเนี่ย
ครับ
แต่ตอนนี้
โอ้
แม่งมันโลกมันพลิกไป รัฐบาลมันสนับสนุนเต็มที่
อืม
ใช่ไหมแล้วก็เด็กจีนก็มีความทะเยอทะยาน มีแรงหนุนเนี่ยมากกว่าคนไทยร้อยเท่าเลยพูดถึงนักกีฬาจีนนะ
ครับ
การสนับสนุนของรัฐบาลอีกเรื่อง แต่ว่าไอ้การเอาใจใส่ของเด็กจีนเนี่ยมันมีมากกว่าของเรา เยอะมาก ของเรานี่อยู่ใน academy พอซ้อมเสร็จห้าโมง
อืม
กลับ บ้านใครบ้านมันกลับโต๊ะใครโต๊ะมัน เล่นไฟฟ้าเล่นอะไรต่อกันแต่เด็กจีนไม่มีพอเลิก academy ปิดแม่งไปหาที่ซ้อมใหม่ ไปยอมเสียตังค์เช่าโต๊ะซ้อม เนี่ยความทะเยอทะยานมันต่างกันนะ ของเราเนี่ยขนาดเนี่ยดูเนี่ยดูแชมป์โลกเนี่ย คนเชื่อไหมไอ้มือระดับทีมชาติของเราแม่งยังไม่ดูกันเลย มัน
<chuckles>
มันไม่ดูไม่สนใจนะเล่นกันอย่างเดียว
ครับ
แม่งเล่นกันอย่างเดียวเลยเวลาไอ้เขาแข่งขันกันอะไรกันเวลาเล่นมีตั้งเยอะแยะแม่งไม่นั่นหรอก มาเล่นไงตอนที่เขาแข่งขันเนี่ยทุกโต๊ะเลยนะเป็นอย่างนี้จริงๆไปสำรวจดูได้เลยมันเนี่ยมันถึงเอาไม่เจริญ
อืม ครับ อื ม
ไอ้ลูกที่เขาเก่งๆลูกที่เขา ที่เราไม่เคยเห็นที่เราทำไม่ได้เนี่ยแทนที่จะเอ่อไปแอบดูเขาไปเรียนแบบเขาแม่งไม่เคยคิดเลย
อืม
มันถึงจะย่ำอยู่อย่างเงี้ย
ครับครับ
เนี่ยเล่นได้แค่ระดับเนี่ยระดับอาเซียนเนี่ย แม่งอีกหน่อยเอเชียมันก็ไม่มีสิทธิ์สู้เขาแล้ว เอเชียมีจีนเข้ามานี่ไม่มีสิทธิ์แล้ว
ครับพี่
เล่นได้แค่อาเซียนเนี่ยเสียดายเด็กไทยมันไม่มีความกระตือรือร้น
อืม
มันเทียบกับจีนไม่ได้
ตอนนี้คือเดี๋ยวพี่กลับไปประเด็นมาร์ควิลเลียมเนี่ยที่ถือว่าตอนนี้เป็นนักอายุนักสนุกเกอร์อายุมากที่สุดในโลกประวัติศาสตร์ที่เข้าชิงเนี่ยนะครับ
อ่า
มันมันมันทำไมมันเบียดกันขึ้นมาแล้วมันมันไปแซงไอ้จัดทำด้วยจุดเด่นอะไรของมันพี่ในจุดเปลี่ยน
ต้องบอกว่าไอ้วัยนี้นะสี่สิบกว่าห้าสิบเนี่ยคือมันแพ้ชนะกันได้เพราะว่าสนุกเกอร์เนี่ยมันไม่เหมือนมวยไม่เหมือนอะไรที่ใช้แรงปะทะ
อ๋อ
ไอ้มาร์ควิลเลียมเนี่ยหนึ่ง คือ อ่าประสบการณ์มันสูง
อืม ครับ
มันผ่านมามาก มันเล่นพอๆกับ ก่อนไอ้จัดอีกมันเล่นมาสามสิบสามสมัยแล้วไอ้มาร์ควิลเลียม
ครับ อื
ไอ้จัดมันเล่นมาน้อยกว่า
ม อืม
กระดูกกระเดี่ยวมันดีกว่าความอะไรมันนั่นกว่าแต่ลูกแม่นเนี่ยมัน
อื ม
มัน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 เป็นรองไอ้ไอ้จัดอยู่แล้ว ลูกแม่นลูกอะไรเนี่ยแต่มันขึ้นอยู่กับจังหวะ
ครับ อืม
โอกาสใครใครไอ้พวกนี้นะมือระดับนี้นะใครพลาดน้อยกว่า ไอ้คนนั้นน่ะคือผู้ชนะ คนที่พลาดน้อยนะถ้าไอ้พลาดบ่อยๆแบบไอ้รอนนี่เนี่ยแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวลูกง่ายๆมึงก็แทงไม่ลงทำให้คู่ต่อสู้เขาได้ใจดิเขาก็ไม่กลัวมึงแล้วเขาก็ไปวิ่ง
อืม
แม่งดึงไม่อยู่แล้ว
ครับ
เอาไม่กลับแล้วมันมันแบบเจ้าซินถงอ่ะพอเห็นไอ้รอนนี่พลาดปุ๊บมันก็ขย่มใหญ่เลย
ครับ
หนีสุดเบี่ยงเลยชนะมีนะว่าเก้าเฟรมสิบเฟรมสิบ ไอ้รอนนี่ยังไม่เคยปรากฏ
<chuckles>
แพ้ใครเก้าเฟรมรวดนะ
ครับ
ไม่เคยปรากฏนะในยิ่งในครูซิเบิลนี่ไม่เคยปรากฏเลย
อืม
เราเป็นครั้งแรกของมันด้วยไอ้รอนนี่
ครับครับ
เนี่ย
แล้วพี่ให้ทัศนะใครอ่ะเพราะว่ามันจะต้องเล่นเกมยาวสี่ section เลยนะพี่วันนี้เที่ยวนี้
อย่างนี้นะบอกว่า section แรกๆเนี่ยนะ ดูว่า ไอ้เด็กเนี่ยมันต้องไปก่อน
ครับ
section หนึ่ง section สองเนี่ยไอ้เจ้าซินถงเนี่ยคงจะต้องออกก่อนเพราะว่ามันแม่น เรามีมีความมั่นใจสูงแต่ถ้าไอ้สอง section ท้ายเนี่ย ถ้าไอ้มาร์คมันไม่คุมเกมให้ดี ไม่ป้องกันตัวให้ดีเนี่ยมีสิทธิ์แพ้ไอ้เจ้าสินถง
ครับ
ถ้าให้ฟันธงเราว่าไอ้เจ้าสินถงเนี่ยแชมป์โลก
อ่า
สำหรับ
เดี๋ยวรอติดตาม
สำหรับ นะ
แล้วแล้วพี่ดาจะพากทั้งกี่วันครับ
ไม่มีไม่มีไอ้ไอ้ชุดรอบชิงนี่เขากำหนดตัวบิ๊กไว้
โอเคได้ได้
อ่าไอ้บิ๊กก็ใช้ดีไอ้บิ๊กก็พากดี นะ
โอ้ยสู้นาดาไม่ได้สู้ใครจะคู่คิวทองทำไมพี่ไม่มีวันสักสักวันหนึ่งอ่ะพี่
โอ้โหมันเลิกตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ย
นะ
อยู่ไหวเหรอ
ก็ตอนนี้มันแข่งมันแข่งกันทุ่มหนึ่งนี่พี่
ของเรานี่ เรา ทุ่มนึงก็เลิกห้าทุ่มเราขอกันนะว่าขอรอบสี่โมงเย็นเลิกทุ่มหนึ่ง
ครับ
ถ้าจะต่อก็ขอรอบสองทุ่มครึ่งเลิกห้าทุ่มอย่างเงี้ยพอไหว ยังพอไหว
อืม อืม
เออแต่เนี่ยขอเขาขอก็แค่เนี้ยไม่งั้นนี่ไม่มาปีหนึ่งแล้วนะ
ครับครับ
แต่ลองแป๊ะเนี่ยมันมันมัน มัน มันชอบอ่ะมันติดใจถ้าเราไม่มาเขาก็ ไม่มีคู่พากนะเขาก็อยากจะมาพากร่วม
ได้ ครับผม
อยากจะมาแจมไอ้เหี้ยพาพาลงทะเลเรื่อยเลย
ได้
พาออกทะเลเรื่อย
โอเคครับพี่ขอบคุณมากพี่ดาครับ
โอเคนะ
ครับพี่
โอเคป๋าหมิง
สวัสดีครับผม คนไหนป๋าหมิงนะคนเรียกก่อน เรียกก่อนหมิงหมิง ป๋าหมิง เนาะเก่งอ่ะ อ่ะนี่อ่ะ แล้วหอมแก้มป๋าสักครั้งในชีวิตได้ไหม ให้พลังป๋าหน่อยสิครับ ไม่ได้หรอไม่ได้หรออ่ะงั้นยิ้มหวานยิ้มหวาน อ่ะ bye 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 โอเคครับเฮ้ อาจารย์ดี ไหนไหนตีมือตีมือตีมา ตาระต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 ะระ ตาระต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 ะไหนลูกบอลลูกบอลไหนตาระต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 ะระ เอาไหนไหนไหนเฮลิคอปเตอร์มาแล้วแล้วยังไงเฮลิคอปเตอร์มายังไง เฮลิคอปเตอร์มาแล้วยังไง โอ้ ฮะไหนอ๋อดูนกเหรอ งั้นห้ามป่าสักครั้งก่อนเลยอือหือ ชื่นใจที่สุดเลย